ลาล่าออกรายการโหนกระแส ฟาดแรง ทำไมต้องมาดูถูก น่าจะขอบคุณพวกเรามากกว่า ล่าสุดวันนี้ แปด พฤศจิกายนนี้ลาล่าเป็นแขกรับเชิญในรายการโหนกระแสพร้อมกับเผยว่า ตอนขอมาออกโหนกระแสทุกคนเข้ามาหมด ไม่ใช่แค่ศิลปินคนอีสานนะคะ ต่างประเทศด้วยค่ะพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศ inbox หาลาล่า ทุกคนบอกให้สู้ ทำไมถึงเหยียบย่ำหัวใจเขามาก สิ่งที่เขาต้องจากบ้านจากเมืองไป ก็เพื่อไปมีครอบครัวไปสร้างอนาคตแล้วส่งเสียเงินทองมาให้พ่อแม่ทางนี้ได้สุขสบายมันไม่ใช่ว่าการที่เขาไปอยู่ไกลบ้านไกลเมืองมันไม่ใช่ว่าเขาไปขายตัวหรืออยากได้ผัวฝรั่ง แต่มันคือเหตุที่ทำให้เขาต้องไปอยู่ไกลบ้าน เสียใจและไม่พอใจเป็นที่สุดเลย เพราะกลุ่มเราคือกลุ่มของศิลปินลูกอีสานโดยแท้จริง เราทำทุกอย่างเพื่อประเทศ ทำเพื่อพ่อเพื่อแม่ แล้วทำไมคุณต้องมาดูถูกเราขนาดนี้เพียงเพราะว่าพื้นที่ของเรามันกันดาร คุณเอาอะไรมาวัดว่าพวกเราเป็นคนต้อยต่ำ บ้านพวกเรากันดาร คุณรู้หรือไม่ว่าประเทศไทยมันโดนแบ่งออกเป็นสี่ภาค แต่ละภาคมันก็เป็นอุตสาหกรรมเกษตรกรรม บ้านเรามันเป็นเกษตรกรรมอยู่แล้ว ต้องทำนาข้าว แต่คุณมาใช้คำว่าต้อยต่ำกับพวกเรา เทียบค่าเงินกับพวกเรา คุณน่าจะขอบคุณพวกเรามากกว่า ด้วยอาชีพไม่ว่าจะเป็นกรรมกรชาวนา ได้ตึกบ้านช่องที่เขาต้องมาสร้างตึกทนแดดทนฝน ลาล่าก็เลยไม่โอเค แล้วลาล่าคิดว่าคนกลุ่มนี้ได้รับการศึกษาที่ดี แต่มีจิตใจที่ไม่ดีเลยมาคิดเปรียบเทียบอะไรแบบนี้ พูดได้โดนใจมากครับ สู้ๆครับลาล่า ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ